สำบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวภาสพาเลาะเด้อครับ ไปภารกิจ จังหวัดกาญจนบุรีเด้อครับกำลังสิเข้าจังหวัดกาญครับสิไป ส่งในเมืองกาญ2 ล้านครับแล้วก็สิออกไป บ้านลาดหญ้าอีก2 ล้านนะครับ แล้วก็สิไป น้ำตกไทรโยคน้อยอีกล้านหนึ่งครับ แล้วก็สิขึ้นล้านสุดท้ายไปอำเภอทองผาภูมินะครับติดชายแดนไปเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ เลี้ยวซ้าย หมายเลขถนน367นะครับไปนครปฐม ตรงไปหมายเลขถนน324ไปเข้าตัวเมืองจังหวัดกาญครับแล้วก็ ไปเลี่ยงเมืองครับ367ครับอำเภอไทรโยคนะครับ ไปกับเป็นน้ำตกเด้อครับน้ำตกไทรโยคน้อยครับ ส่งร้าน ออกจากลาดหญ้าครับ ภารกิจแถวนี้ก็550 กิโลครับ ร้านทองผาภูมินี่เป็นร้าน ปิด2 ทุ่มครับท่านของท่านครับ ใส่กันนอนจนแจ้งหมดเลยครับ เมืองกาญนี่นานๆที่ได้มาครับ สภาพกับสิหากินข้าวเที่ยงแหละครับบัดนี้ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายครับ ก็สิไปกินอยู่ร้านแรกนะครับมันมีร้านกับข้าวอยู่ครับอยู่ในตัวเมือง จังหวัดกาญนี่แหละครับ มากับทีมงานเก่าครับบ่าวกำมลเสนาทครับ ทีมงานเตากัดยางคือเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับเด้อ ภารกิจเที่ยวนี้ก็6 ล้านครับที่มาส่งของ ท้ายสุดก็เป็นอำเภอทองผาภูมิครับระยะทางไกลเติบครับทองผาภูมิจาก น้ำตกไทรโยคไปครับเพราะว่ามันเป็นเขาครับตรงนั้นต้องค่อยๆขี่ครับเป็นเขาเป็น วิวดีครับถนนหนทางตรงนั้นครับตรงไอ้ ทางไปทองผาภูมิครับตอนนั้นวิวงามครับ เป็นกำลังใจให้บ่พลาดเด้อครับเด้อ นี่รถติดไฟแดงเด้อครับเดี๋ยวนี้ สุสานทหารสัมพันธมิตรนี่ตรงไปเด้อครับ สะพานข้ามแม่น้ำแควตรงไปครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์สงครามเด้อครับตรงไปเข้าในเมืองพุ่นแหละครับ บ่าวภาสสิเลี้ยวขวาเด้อครับไปเลี่ยงเมืองครับ ไปทางอำเภอไทรโยคครับเพราะว่าร้านส่งอยู่ ไอ้ ท่ามะขามครับ ร้านแรกครับ ไฟแดงนี่ติดนานครับ นักท่องเที่ยววันนี้หลายครับ
Oh yeah, I can be.
กรุงเทพเลี้ยวซ้ายด้วยครับ ก็สิไปหากินข้าวอยู่ หน้าร้านส่งของก็สิเป็นส่วนมากก็เป็นลูกชิ้นครับลูกชิ้นกับข้าวเหนียวครับกับไก่ย่างครับร้านอยู่นั่นเคยเห็นขายครับขายประจำข้างร้านส่งของครับก็สิกินนั่นแหละครับมื้อนี้ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายนี่แหละครับตอนนี้ ออกจาก ท่ามะขามแล้วก็สิไป บ้านลาดหญ้าครับตำบลลาดหญ้าครับอยู่นั่นก็เป็นมีสองร้านครับ ลาดหญ้าใกล้ๆครับตัวเมืองนั่นแหละครับห่างไปบ่กิโลครับออกจากไอ้ท่ามะขามไป ก็จังสิมุ่งหน้าไป น้ำตกไทรโยคครับไทรโยคน้อยครับมันมีน้ำตกอยู่นั่นครับ เป็นร้านส่งของใหญ่ครับอยู่นั่นแล้วก็จังสิดิ่งขึ้นในท้องพระพุ่มหมดเลยครับ ไปชายแดนครับไปทางสังขะพุ่นแหละครับอำเภอสังขะ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับให้บ่าวภาสพาเลาะนะครับ กดติดตามครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมด้วยครับเด้อ
ไหวเนาะไฟแดง